มาสด้า2นะคะลูกค้าตัว High Connect ปี 2020 นะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะน้องสีแบบร้อนแรงแสบตามากนะคะแล้วก็วันนี้จะมาจัดราคาแบบร้อนแรงเหมือนกันให้ลูกค้านะคะสำหรับใครที่ชมจนจบคลิปนะคะคันนี้นะคะน้องเป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้าผ่อนแค่เดือนละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราลองไปรับชมรอบๆตัวรถด้านนอกแล้วก็ด้านในก่อนแล้วก็เดี๋ยวเบลให้ราคาโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะน้องเป็นรถ มาสด้า2นะคะตัว High Connect Sedan นะคะ สวยมากนะคะรถปี 2020 ไฟหน้าคือใสๆเลยแล้วดูไฟตัดหมอกเขาออกแบบมาแบบเล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลยนะคะลูกค้าล้อแม็กนะคะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสภาพดอกยางก็คือแบบยังเต็มๆอยู่นะคะอันนี้เป็นของมิชลินนะคะลูกค้า ยังใช้งานได้อีกประมาณ 2-3 ปีเลยนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยอันนี้คือสีรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าเป็นสีเดิมโรงงานภายในก็คือเป็นดำสนิทแบบนี้เลยนะคะเป็นเบาะหนัง นะคะลูกค้าสวยงามมากนะคะคันนี้มีฟังก์ชันพวงมาลัยเรียบร้อยจอก็คือเป็นระบบ ทัชสกรีนนะคะลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหนักจะเต็มอยู่แล้วเนาะมาสด้านะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็คือดีมากนะคะลูกค้ารถมาสด้าช่วงล่างเขาแน่นมากๆอันนี้ต้องยอมรับนะคะเบาะหลังนะคะที่นั่งกว้างขวางแล้วก็ สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูลูกเล่นด้านหลังรถนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะคันนี้นะคะลูกค้าเป็นรถซีดานนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังให้4จุดนะคะลูกค้าแล้วก็น้องมีสเกิร์ตรอบคันนะคะในส่วนของด้านหลังก็คือเป็นแบบชุดแต่งท่อหลอกมาให้นะคะสภาพสวยงามมากนะคะคันนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะคันนี้นะคะด้านหลังกว้างมาก นี่นะคะ จุสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเอาไปค้าขายนะคะหรือว่าเอาไปเที่ยวอะไรเงี้ยใส่ของได้เยอะมากนะคะแล้วก็เขามีปุ่มให้พับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะคะเผื่อแบบบางทีนั่งแค่2คนแล้วสามารถพับวางของด้านในได้อีกนะคะแล้วก็น้องมาพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นมือใหม่หัดขับคันนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะลูกค้าแล้วก็มีสปอยเลอร์แต่งมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองไปรับชมด้านในตัวรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ราคาโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะอันนี้นะคะลูกค้าภายในกลิ่นหอมมากนะคะมาพร้อมฟังก์ชันพวงมาลัยเรียบร้อยสามารถ control เครื่องเสียงนะคะที่พวงมาลัยได้เลยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะรถปี 2020 นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะคะไมล์ก็ถือว่าไม่ได้มากไปนะลูกค้าถ้ารถไมล์น้อยเกินบางทีแบบรถจอดก็ไม่ดีนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะทัชสกรีนลื่นๆเลยแอร์เป็นระบบมือหมุนนะคะลูกค้าเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขาก็จะมีแบบ control เครื่องเสียงอะไรเงี้ยตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะคะคันนี้แบบสภาพโดยรวมภายในอยู่ที่ประมาณ 90% น้องเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะลูกค้าสภาพเครื่องสวยงามมากนะคะ ปกติมาด้าก็จะมีทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินเนาะคันนี้ก็จะเป็นแบบเบนซินนะคะรถไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยถอดแก๊สนะคะ โครงสร้างคือให้ลูกค้าเห็นได้เลยเดิมๆนะคะรถไม่เคยโดนมาไม่เคยแบบถอดสีทำฝากระโปรงเลยนะคะ รอยอาร์ครอยน็อตต่างๆจากศูนย์ก็คืออยู่ครบถ้วนนะคะลูกค้า นี่นะสติกเกอร์จากโรงงานก็คือยังอยู่นะคะคันนี้นะคะรับประกันเลยว่าเป็นเครื่องเดิมๆลงสัญญานะคะ ราคาขายหน้าร้านนะคะปกติขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะวันนี้ใครที่ชมจนถึงตรงนี้นะรับไปเลยนะคะ 319,000 บาทเท่านั้นนะคะฟังไม่ผิดนะคะ319ลูกค้าเลทผ่อนนะคะอยู่แค่เดือนละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ84 งวดนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะจบจองจัดไฟแนนซ์ที่ 1,000 บาทนะคะลูกค้าฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบฟรีให้ทั้งหมดนะคะใครสนใจนะติดต่อที่เบอร์ 091 นะคะ 713 1050 ได้เลยนะคะเป็นเบอร์เบลนะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือว่าจะทัก inbox ที่โอรถมือ2ได้ทุกช่องทางเลยนะคะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ